นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เชิญนั่งค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างวันนี้ มีความสุขดีไหม อ่าเดี๋ยววันนี้นักเรียนว่าบรรยากาศของเราเป็นยังไงบ้างคะฝนตก ฝนตกชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะ ใช่ ไหนไหนบ้านใครอยู่ติดท้องไร่ท้องนามีไหม เออ นักเรียนเห็นเห็นสิ่งเห็นอะไรบ้างที่เวลาเดินทางมาโรงเรียนเห็นอะไรบ้างข้างๆทาง เห็นเห็นปลาเห็นอะไร เห็นต้นเห็นปูเห็นอะไรเห็นอีก อยู่ที่ทุ่งนา อ่า อ่า ที่ทุ่งนามีอะไรอีกคะ ที่ทุ่งนามีอะไรอีกคะ เออ เยอะแยะมากมาย ต้นไม้มีไหม ต้นตาลมีไหม ต้นมะพร้าวมีไหม ต้นมะม่วงไหนนาใครปลูกต้นมะม่วง เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้ปลูกมะม่วงขายข้างหน้าไม่ปลูกอะไรเลยเหรอคะ ข้างหน้ามีทุ่งนาไหมคะที่บ้าน ไม่มีเลยนะคะ นั่งลงดีๆค่ะ บ้านทีมชาติมีทุ่งนาไหมคะ ไม่มี แต่ว่าอยู่ข้างทางมีสิ่งแวดล้อมต่างๆใช่ไหมคะ เออ เดี๋ยวขอเอ่อขอขอขอมือคนที่อยู่ในเมืองยกมือขึ้น ใครอยู่ในเมืองที่ไม่มีทุ่งนา อ่ะทีมชาติเห็นอะไรบ้าง เกิดมาหน้าบ้านเห็นอะไรบ้าง ตื่นเช้ามาหน้าบ้านเห็นอะไรบ้าง บ้านติดถนนเห็นอะไร เห็นรถ บ้านติดถนนเห็นอะไรคะ เห็นรถครับ เออ ใช่ หนีไม่พ้นรถใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ วันนี้แม่ครูมีกิจกรรมสนุกสนุกหน้าสามสิบเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย กิจกรรม อ่านพร้อมกันค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สังเกตสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต เยี่ยมจริงๆ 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 นะคะ อ่า ทีนี้ แม่ครูมีกิจกรรมการทดลองสังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ วันนี้เราจะทำงานกลุ่มแฮตทริกแฮตทริกเราจะทำงานกลุ่มนะคะ กลุ่มแฮตทริกมีสมาชิกทั้งหมดกี่คน สามคนนะคะ เราจะนั่งเป็นกลุ่มทำงานกลุ่มด้วยกันสามคนนะคะ โดยแม่ครูกระต่ายจะแจก กระดาษเปล่า ทำไม กระดาษเปล่าหนึ่งแผ่นนะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม เดินมาสำรวจสิ่งมีชีวิตตัวอย่างที่แม่ครูได้นำมาในวันนี้คืออะไรเอ่ย มีตู้ปลา มีอะไรอีก มีอะไร อุปกรณ์อะไรเนี่ย
ก้อนหิน
มีก้อนหินมีอะไรอีก
มีออกซิเจน
มีออกซิเจน มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอาหาร มีออกซิเจน มีอะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวให้นักเรียนเดินมาดูด้วยตัวเองดีไหมคะ ดีดีดีอ่ะทีนี้ อ่ะเราจะสลับกลุ่มนะคะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ อ่ะเดินมานะคะ มาชม เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะคะ เราจะให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มนี้กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้า กลุ่มที่หก กลุ่มที่เจ็ด กลุ่มที่แปด กลุ่มที่เก้า และกลุ่มที่สิบนะคะ เขาให้ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะอ่ะขอตัวแทนช่วยแจกกระดาษหน่อยค่ะ มาฝั่งนี้หนูเป็นคนแจกนะคะ แจกแถวนี้นะคะ กลุ่มละหนึ่งใบนะคะ ทีมชาติช่วยแม่ครูแจกหน่อยค่ะ กลุ่มละหนึ่งใบค่ะ เชิญค่ะ โอเค หนึ่งใบค่ะ หนึ่งใบเป็นกลุ่มนะคะ หนึ่งใบค่ะ กลุ่มละหนึ่งใบค่ะ ทีมชาติแจกกลุ่มละหนึ่งใบนะคะ ทีมชาติเอาคืนมาค่ะ ทีมชาติต้องฟังคำสั่งแม่ครูนะคะ แจกกลุ่มละหนึ่งแผ่นเท่านั้น เอาทีมชาติไม่แจกคนอื่นเลยเหรอคะ แม่ครูให้ทีมชาติแจกฝั่งนี้นะคะ เชิญค่ะ อ่าขอกระดาษคืนด้วยนะคะ ทีมชาติแจกสิทธิ์นะคะ อ่าไป แจกกลุ่มละหนึ่งใบค่ะ ทีมชาติค่ะ เชิญไปแจกกลุ่มต่อไปได้เลยค่ะ น้องค่ะ ทีมชาติค่ะ เชิญค่ะ เชิญกลุ่มนี้ค่ะ เชิญกลุ่มนี้ค่ะ และกลุ่มนี้ค่ะ อ่าเมื่อทุกกลุ่มได้กระดาษเปล่าหนึ่งแผ่นแล้ว เอ๊ะแม่ครูให้ทำอะไร แม่ครูจะให้นักเรียนสำรวจแล้วสเก็ตภาพสังเกตใช่ไหมคะ สังเกตบันทึกข้อมูลเป็นรูปภาพใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่าสังเกตและบันทึกข้อมูลเป็นรูปภาพแล้วจากนั้น นักเรียนก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลที่กลุ่มนะคะ จากนั้นแม่ครูจะแจกใบงานให้ตอนท้ายคาบเพื่อ ประเมินผลว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจอย่างไรนะคะอ่าทีนี้เชิญกลุ่มที่หนึ่งค่ะออกมาชม ตู้ปลาค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ อ่าเชิญชมค่ะเดินมาชมด้านหน้าเลยค่ะเดินมาชมด้านหน้าเลย เดินมาชมสิคะชมเสร็จแล้วก็กลับไปบันทึกนะคะบันทึกข้อมูลนะคะบันทึกข้อมูล นะคะบันทึกข้อมูล อย่าเพิ่งไปนะคะเราจะไปทีละกลุ่มนะคะ อ่ากลุ่มที่หนึ่งเสร็จแล้วไปนะคะกลุ่มที่สองเชิญค่ะ นะคะให้สังเกตรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น มีอะไรบ้างในตู้ปลานะคะมีปลากี่ตัว แล้วก็มีอะไรตกแต่งในตู้ปลาบ้างนะคะมีอะไรบ้างที่ลอยอยู่บนน้ำนะคะมีอะไรเอ่ยนะคะ เห็นไหม อ่า อ่าเชิญนั่งค่ะ อ่ากลุ่มที่สามเชิญค่ะกลุ่มที่สามเชิญค่ะ เชิญนะคะกลุ่มที่สาม ดูสิ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วเราก็ไปบันทึกในใบกิจกรรมในแผนงานของเรานะคะ อ่าค่ะ ให้เขียนชื่อสมาชิกเพื่อนทุกคนอยู่ด้านหลังกระดาษเขียนตอนนี้เลย นะคะเขียนตอนนี้เลย เมื่อทุกคนสังเกตเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนไปนั่งที่นะคะ อ่ะต่อไปเชิญกลุ่มที่สี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะขอไปดูใกล้ๆนะคะใกล้ๆนะคะใกล้ๆเลย
ฉันฉันชอบปลาตัวเนี้ยน่ารักดีชอบ
มีกี่ตัวปลามีกี่ตัวคะ
สา ม
ปลามีสามตัวมีอะไรบ้างตัวสีอะไรบ้างเนี่ย
สีสีส้ม แล้วก็สีส้มอ่อน
สีส้ม สีส้มกี่ตัวสีส้มสองตัวแล้วมีสีไหนอีก
สีขาวสีส้ม
สีขาวจุดสีส้มที่หัวใช่ไหมคะ เอ๊ะอยู่รวมกันเป็นอะไรเอ่ย เหมือนพ่อแม่ลูกเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นปลาอันนี้แม่อันนี้ลูกพ่อแม่ลูก
แล้วทีนี้ไอ้สีดำๆที่มีฟองออกมาคืออะไรคะเนี่ย
อากาศเจน
ออกซิเจน อะไรลอยอยู่ข้างบน
ปลา
อะไรลอยอยู่ข้างบนนี่มาดูข้างบนข้างบนนี้ค่ะ
ฟอง อาหารปลา
อาหารปลา อาหารปลานะคะ อาหารปลา อ่าสำรวจเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเชิญนั่งที่ไปวาดรูปนะคะ บันทึกข้อมูลสิ่งที่สังเกตเห็นนะคะ อ่าทีนี้กลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มที่เท่าไหร่เอ่ย กลุ่มที่ ห้าเชิญค่ะ สังเกตด้วยกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในตู้ปลา มีปลากี่ตัว มีอะไรบ้างนะคะ วาดให้ครบเลยนะ อ่าเมื่อสำรวจเสร็จแล้วให้นักเรียนกลับไปนั่งที่แล้วก็ บันทึกสิ่งที่สังเกตเห็นนะคะ เป็นรูปภาพนะคะ อ่ะกลุ่มต่อไปจ้า กลุ่มต่อไปเชิญค่ะ กลุ่มต่อไปเชิญค่ะ อ่ะเริ่มวาดเลยค่ะ เริ่มวาดเลย กลุ่มนี้เริ่มวาดเลยค่ะ วาดก่อนเลยค่ะ วาดก่อนแล้วค่อยเขียนชื่อก็ได้ วาดเลยค่ะ เริ่มวาดเลยนะคะ
ว่าคนเดียว
อ่าเริ่มวาดเลยค่ะ อ่าเริ่มวาดเลยนะคะ เริ่มวาดเลย
วาดแบบนี้นะอย่าวาดยาวนะเดี๋ยว
มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มวาดเลยนะคะ
ทำไม
วาดรูปใหญ่ๆนะคะ วาดให้เต็มกระดาษเท่านั้นนะคะ วาดรูปใหญ่ๆให้เต็มกระดาษค่ะ
ฉันวาดรูปใหญ่ๆอยู่เดียว
วาดให้เต็มกระดาษเลยนะคะวาดรูปใหญ่ๆให้เต็มกระดาษนะคะ
อย่ามาส่อง
วาดให้เต็มกระดาษนะคะ ว่ามีสิ่งไหนบ้างนะคะ วาดรูปใหญ่ที่สุดนะคะ ให้เต็มกระดาษเลยนะคะ เห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรบ้าง
ปลา
เห็นอะไรคะ
ต้นไม้แล้วก็เรือ
อะไรนะคะ พูดดังๆค่ะ
เห็นปลาแล้วก็ถังออกซิเจนแล้วก็ เรือ
เห็นอะไรบ้างคะอ่ะเพื่อนเห็นอะไรบ้าง
ต้นไม้ แล้วก็ ออกซิเจนแล้วก็ แล้วก็ปลา
เห็นต้นไม้เห็นออกซิเจนแล้วป่า
แล้วก็
ต้นไม้ในที่นี้เป็นเป็นอะไร สาหร่ายใช่ไหมคะ สาหร่ายเขาเรียกว่าสาหร่ายนะคะ สีเขียวที่เห็นนะคะ
ปลาปลา
มีอะไรอีก เห็นอะไรอีก
ดอกไม้สีแดง
นี่นี่เห็นอะไรอีก เดินมาข้างหน้า เดินมาข้างหน้าชัดเจนกว่า เห็นอะไรอีก อยู่ใต้เรือเห็นอะไร
ใต้เรือมีหินแล้วก็
มีอะไรคะ
อาหารปลา
ใต้เรือมีอะไรคะ
ก้อนหิน
มีอะไรนะ
ก้อนหิน
ก้อนหินนะคะ ก้อนหิน โอเค กลุ่มนี้ ดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สังเกตเรียบร้อยแล้วไปทำงานกลุ่มของตัวเองค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะ เชิญกลุ่มต่อไปค่ะ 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 ฝั่งนั้นค่ะ แฮปปี้ค่ะ เดินมาเลย
จะมีเรือแล้วก็ ต้นไม้ทราย ทรายตกใจในทราย เขาขีดจุดไว้ที่เลยปลา
มีอะไรอีก มีอะไรอีก อะไรลอยอยู่ข้างบนเม็ดเม็ด
อาหารปลา อาหารปลา
ไหนไหนไหน วาดให้ใหญ่เต็มกระดาษเท่านั้นนะคะ เท่านี้นะคะ เท่านี้นะคะ วาดให้ใหญ่เต็มกระดาษ เพราะว่ารายละเอียดของตู้ปลาเราใหญ่มากนะคะ ตู้ปลาเราใหญ่มาก ตู้ปลาเราขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องวาดให้ใหญ่ๆวาดให้ใหญ่ที่สุดเต็มกระดาษนะคะ กลุ่มไหนวาดรูปเล็กๆมาได้คะแนนน้อยนะคะ วาดให้เต็มกระดาษเท่านั้นค่ะ วาดรูปตู้ปลาใหญ่ๆเต็มกระดาษเลยค่ะ
อะไรนะ
อ่า กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไหนบันทึกผลการสังเกต เห็นอะไรบ้างคะ
ปลา
เห็นปลา มีอะไรบ้าง อยู่ในตู้ปลามีอะไรเอ่ย
ออกซิเจน
มีออกซิเจน แล้วก็มีอะไรของ
ก้อนหิน
มีก้อนหิน มีของตกแต่งอย่างอื่นอีกไหม
เรือ
มีเรือ มีปลากี่ตัวคะ
สาม
มีสามตัว มีสามตัวไหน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  นับนับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองและสาม สามตัว แล้วมีอะไรลอยอยู่บนน้ำไหม
ออกซิเจ
ลอยลอยบนน้ำอ่ะ
น
เป็นเม็ดเม็ดน่ะ อะไรนะ มีอะไรเป็นเม็ดเม็ดลอยอยู่บนน้ำ
อาหาร
อาหาร อาหารอย่าลืมวาดอาหารสิคะ วาดอาหารเลยค่ะ
เล็กๆนะคะเย็น
อ่า ช่วยกันวาดทำงานดีมากเลย กลุ่มนี้ อ่ะ กลุ่มอื่นไหนไหนไหน กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ อ่า กลุ่มนี้ก็กำลังจะบันทึกผลการสังเกตนะคะ เป็นรูปภาพนะคะ ช่วยกันทำงานดีมากเลย วาดรูปปลาเลยค่ะ วาดรูปปลาเลยค่ะ มีทั้งรูปปลา รูปเรือ รูปอะไรนะคะ ที่หนูเห็นมองเห็นสังเกตเห็นนะคะ อ่ากลุ่มนี้สังเกตเห็นอะไรบ้างครับ
ก้อนหิน
เห็นก้อนหิน แล้วก็เห็นอะไรอีกครับ
เห็นอาหารปลาปลา
เห็นปลา เห็นอะไรอีกน้องวิกเห็นอะไร
เห็นอาหารปลา
อาหารปลานะคะ อ่าไหนไหนกลุ่มไหน เดี๋ยวแม่ครูจะเข้าไปดูแล้วนะ กลุ่มไหนบันทึกผลเป็นยังไงบ้าง อ่ากลุ่มนี้ วาดสวยมากเลยนะคะ อ่าช่วยกันวาดนะคะ อ่ากลุ่มนี้มีอะไรบ้างคะ มาอธิบายเรียกมาอธิบายให้แม่ครูฟังหน่อยเร็ว
ปลาครับ ปลาครับ
อ่ามีอะไรบ้าง มีปลามีเรือ
เรือครับ
แล้วมีปลากี่ตัว
สองครับ
สองหรือสาม
สอง
อ่า มีอะไรอีก เป็นฟองน่ะ
แล้วก็มีตู้ตู้ปลาครับ
เป็นฟองเป็นฟองเออ โอเค อ่า เดี๋ยวมาหากลุ่มนี้บ้าง กลุ่มนี้วาดอะไรได้บ้างแล้ว อ่า นะคะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ไหนขอดูหน่อย ผลงาน สวยมากเลย
ถ้าวาดไม่ต้องรับให้เราแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกกลุ่มทำงานเสร็จหรือยัง อ่า เสร็จแล้วผลการสังเกตเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ที่นักเรียนได้บันทึกผล ที่นักเรียนได้บันทึกผลลงใน ลงในกระดาษใช่ไหมคะ ผลการสังเกตนะ คะอ่ะขอตัวแทนขอตัวแทนกลุ่มนะคะออกมาค่ะ ออกมาค่ะกลุ่มนี้ใช่ไหมคะเชิญค่ะเชิญด้านหน้านะคะเดี๋ยวแม่ครูจะให้ อธิบายให้เพื่อนฟังนะคะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ครูติดให้นะคะ นักเรียนดูค่ะดูผล การสังเกตของกลุ่มนี้นะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ให้ใครเอ่ยจะเป็นคนพูดอธิบายคนนี้นะคะอ่ะเชิญ เชิญอธิบายค่ะ อ่ะค่ะเดี๋ยวแม่ครูต่ายจะเป็นคนบันทึก เอาเงียบๆอ่ะค่ะฟังเพื่อนค่ะอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่สี่นะคะที่จะมาออกมา อธิบายนะคะ อ่ะบอกสิคะว่าในภาพนี้ผลจากการสังเกตในตู้ปลามีอะไรบ้างคะ พูดดังๆค่ะ
มีปลา
หนึ่งมีอะไรคะ
ปลา
มีปลามีปลานะคะ ในตู้ปลา มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยอะไรคะ มีอะไรเอ่ยเพื่อนตอบว่าอะไรนะเพื่อนบอกว่าอะไรมีอะไรคะ ตอบดังๆค่ะเพื่อนตอบว่าอะไรเมื่อกี้น่ะ อ่ามีปลามีปลาปลาทองกี่ตัวคะปลาทอง
สอง
มีปลาทองกี่ตัว
สอง
กี่ตัวคะนี่หนูวาดมากี่ตัวคะ อ่ากี่ตัวคะชูนิ้วเลยค่ะชูนิ้วให้เพื่อนเลยค่ะมีสามตัวปลาทองสามตัวนะคะ อ่า สองมีอะไรอีกมีอะไรอีกคะ มีออกซิเจนนะคะมีออกซิเจน อ่ะหมดเวลาพอดีสี่ สาม เดี๋ยวสักครู่สักครู่ อ่ะ หมดเวลาเรียนแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนสรุปให้เสร็จนะคะมีอะไรอีกคะ ก็มีอะไร มีก้อนหิน ก้อนหินแล้วอะไรอีกคะ
อาหารปลา
อาหารปลา มีอะไรอีก
เครื่องประดับตกแต่ง
มีอะไรคะเนี่ยต้นสี
เครื่องประดับ
สีเขียวเขียวนี่คืออะไร อะไรคะสีเขียวเขียวอะไรคะ อะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะมีอะไรคะเนี่ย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 สีเขียวเนี่ยที่กินกินอยู่เนี่ย ฮะ มีต้นไม้สาหร่ายใช่ไหมคะ มีสาหร่าย มีสาหร่ายนะคะอ่าขอเสียงปรบมือให้เพื่อนกลุ่มนี้หน่อยค่ะ อ่าเชิญไปนั่งที่ค่ะ ทีนี้จะให้เพื่อนอีกหนึ่งกลุ่มมาช่วยแม่ครูสรุปความรู้ในวันนี้ เชิญกลุ่มที่มีความพร้อมค่ะเชิญค่ะกลุ่มนี้ค่ะเชิญค่ะเร็วๆอ่ะเชิญข้างหน้า อ่ะแม่ครูขอถามหน่อยว่า อ่ะทุกคนในห้องช่วยกันสรุปพร้อมกันเลยนะ พร้อมกับกลุ่มนี้นะ ในตู้ปลามีอะไรบ้างหนึ่ง
มีปลาทอง
ในตู้ปลามีอะไรบ้างหนึ่ง
ปลาทอง
สอง ออกซิเจน สาม
ก้อนหิ
ก้อนหิน
น
สี่
อาหารปลา
ห้า สาหร่ายนะคะ แล้ว
เดี๋ยวว่าอะไรอ่ะ
แล้วเอาฟังคำถามดีๆแล้วสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิตคะ
ปลา
ปลากับอะไรคะ กับอะไร กับอะไร ต้นอะไรคะ เมื่อกี้มีคนตอบแล้วต้นอะไร
ออกซิ
มีต้นไม้กับนี่อะไรคะเนี่ย
สาลาย
สาหร่าย มีต้นไม้กับสาหร่ายนะคะที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ มีต้นไม้กับสาหร่ายใช่ไหมคะ ต้นไม้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตู้ปลาก็คือสาหร่ายนั่นเองนะคะ
ใครอ่ะ
อ่าแล้วสิ่งไม่มีชีวิตได้แก่อะไรบ้าง
ก้อนหิน
อ่า อ่าก้อนหินอาหารปลา อ่านะคะ แล้วก็ของตกแต่งที่เป็นรูปเรือต่างๆใช่ไหมคะ นี่ไงรูปเรือเรือใช่ไหมคะ อ่าเรือนะคะ อ่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อันนี้มีน้องอะไรบ้างคะ อ่าบอกครูหน่อยว่าอันไหนคือสิ่งมีชีวิต อันไหนคือสิ่งไม่มีชีวิต
ปลาครับ
ปลาสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ปลาเป็นสิ่งมีชีวิตไหม เป็น แล้วสิ่งมีชีวิตต้องการอะไรบ้างคะ มีลักษณะสำคัญอย่างไร อาหารแล้วก็อะไรคะ
ออกซิเจ
ออกซิเจน
นขนม
ใช่ไหมคะ อาหารแล้วออกซิเจนใช่ไหมคะ
สาหร่าย
อ่าใช่ต้องการสาหร่ายด้วยใช่ไหมคะ อ่า ขอเสียงปรบมือให้เราหน่อย รู้จักด้วยว่าสิ่งมีชีวิตต้องการสิ่งใด แล้วสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะอย่างไร เช่น
ก้อนหิน
ก้อนหินมันเป็นลักษณะไงคะ
โอ้โกโก
ไม่ต้องการอะไรคะ
ไม่ต้องการอาหาร
ไม่ต้องการหาอาหารแล้วก็ไม่ต้องการอะไร
ออกซิเจน
ไม่ต้องการออกซิเจน มีการเจริญเติบโตไหมก้อนหิน
ไม่
ไม่มี แล้วปลาทองมีการเจริญเติบโตไหม ม มี อ่าสำหรับคาบเรียนนี้ ขอเสียงปรบมือให้เราทุกคนค่ะ อาเชิญไปนั่งที่ค่ะ อาทีนี้หมดเวลาเรียนแล้ว เดี๋ยวแม่ครูจะแจกใบงานให้เรียน เอาไปทำนะคะ เป็นการเช็คความเข้าใจนะคะ โดยนักเรียนจะได้ทำใบงานนี้เป็นการบ้านนะคะ เพราะว่าเวลาหมดนะคะ ให้ทำใบงานนี้ด้วยนะคะ เป็นใบงานเรื่อง การสังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ใครที่ถูกหมดมีรางวัลให้ โอเคไหมคะ และสำหรับคาบเรียนนี้ สวัสดีค่ะ บอกทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ แม่ครู